นะคะ ใครที่คุณคุณรันให้ของขวัญแล้วจะถามก็ได้นะคะ คุณรันเป็นยังไงบ้างคะ วันก่อนได้ไพ่ไม่ค่อยดีอาจารย์ยังเป็นห่วงอยู่นะคะคุณรันนะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้หันต่อ ขอให้ขอให้ขออนุญาต ลูกเจ้ากรรมนายเวรและขอครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของลูกตัวลูกดวงลูกศิษย์ทุกท่านลูกลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอให้เปิดดวงให้ทำนายได้อย่างแม่นยำถูกต้อง รันพรุ่งนี้จะทำธุระ ถามเป็นคำถามเลยค่ะ ทำธุระแล้วยังไงคะ ถามว่าอะไรคะ รันพรุ่งนี้จะทำธุระได้สะดวกไหมคะ ไพ่บอกว่าเครียดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะทำได้สำเร็จค่ะด้วยความสามารถของตัวเอง รู้สึกว่าเป็นควีนถือดาบเนี่ยเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำเร็จค่ะ ด้วยความยากลำบากแต่สำเร็จแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ